สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อนมินิแบร์มาแล้วค่ะ มาตมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่า อะไรทำให้ทำให้ยาเจอกับ อะไรทำให้ยาต้อง ต้องมีแฟนฝรั่ง ยาเจอแฟนได้ที่ไหน เจอเจอพ่อใหญ่ เจอพ่อใหญ่จอนได้ยังไง สามีด้วยค่ะ อืมพ่อใหญ่จอนนี่คือสามี อ่า เข้าเรื่องเลยแล้วกัน อืม เรื่องมันมีอยู่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เกิดว่าเฮ็ดงานคนเดียว เมื่อยค่ะ เมื่อยหลาย เกิดเมื่อยแบบ โอ๊ย กูคือเมื่อยคักแท้ อิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ คิดตามประสาล่ะค่ะ ตามประสาวัยเราหรืออิหยังซี้แหละ คิดคิดคิดไปเฮ็ดงานก็คุยก็เล่นกับหมู่ใจก็คิดว่าเจ้าของเมื่อย เพราะว่ามันก็เป็นคำ คำตอบเดียวกันที่ทุกคนทำงานมันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยใจเหนื่อยหลายอย่าง ทำงานเข้าเจ็ดออกเจ็ด มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันค่ะ อืม เว้าหลายเดี๋ยวมันหมดเวลาเนาะ มันแบบว่า อั่น มันสิบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวสิรำคาญพร้อม เอาจั่งซี้เนาะ อั่น ช่วง ช่วงปี พ.ศ. อั่น แน่นอนจำบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าบ่โดน ยาป่วย ยา ยาผ่าตัดเนาะ ยาเป็นผ่าตัด ผ่าตัดเนื้องอกค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่า ให้ทำให้เจอแฟนค่ะ ก็เลยมีการลาป่วยหนึ่งเดือนเกิดขึ้น ลาป่วยผ่าตัด ยาก็เลยว่าง ว่างหลายค่ะ ว่างคัก นอน อั่น อั่น เน้อ นอนทั้งเจ็บทั้งปวดนั่นล่ะค่ะ นอนอยู่บ้าน โอ้ก็บ่ได้ดอกเด้อค่ะ เป็นเดือนเนี่ย ตายแน่กูเลย คิดอิหยังสารพัดก็บ่ได้คักแน่ดอกค่ะ คิดตามประสาวัยเราเนาะค่ะเนาะ วัยมันคิดหลาย นอนเล่นอยู่ดีดีเนาะ หมอให้นอน หมอไม่ให้ไปทำงานค่ะ หมอให้นอนพักผ่อน ผ่าตัดมาให้นอน มื้อนั้นจักแม่นอิหยังดลใจ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ เล่นเฟซตุ้ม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  แอปพลิเคชันหาคู่เด้งขึ้นมาค่ะ เด้งขึ้นมา สนใจหาคู่ต่างชาติไหม ว่าซั่น กูสิอยู่เฮ็ดหยังล่ะ อืม กดเข้าไปเลย กดเข้าไปค่ะ กดตุ้ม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  คุณต้องป้อนนู้น ป้อนนี้ ห่วยมันคือยากแท้ ป้อนหยังคักแน่แท้ แต่ก็ อืม บ่ยากปานใดดอกนะ ป้อนเกือบชั่วโมง เพื่อนๆพี่ๆ พ่อแม่พี่น้องเกือบชั่วโมงข่อยป้อนอันนั้นน่ะ ย้อนมันป้อนยาก ป้อนเย็น มันต้องใส่อันรหัส นั่นรหัสนี่ อีหมอก อีเมล แต่ก็บ่เหลือความอดทนค่ะ ผ่านฉลุยค่ะ พอผ่านเข้าไปแล้ว คุณได้สมัครเรียบร้อยแล้วว่าซั่น เมืองที่คุณเลือกว่าซั่น ตุ๊ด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 ขึ้นมายาวค่ะพี่ค่ะ สารพัดที่เลือก ยุโรปมีทุกอย่างค่ะ มีฮอดเลือกในเมืองไทยพู้นค่ะ บ่เอาแล้วเนาะ อืม ข้อยก็เลือกเลือกเลือก โอ้ย ในหัวสมองข้อยนี่เด้อค่ะ เด้อ ผู้ใดสิเลือกอิหยังก็สร้างพวกเจ้า คุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่สุกัญญา เลือกอเมริกาค่ะ มันอยู่ในหัวตั้งแต่เด็กน้อยนะคะ เพลงอเมริกา อเมริโกยอะค่ะ มักหลายค่ะ มัก มัก เกิดใหญ่ขึ้นมาก็ได้ยินโลดอเมริกานี่ มันบ่ได้ยินเด้ เพลงอันเยอรมัน เพลงลอนดอนบ่เคยได้ยินเด้อค่ะ ได้ยินแต่เพลงอเมริกา อเมริโกย พี่แอดให้ ให้มาค่ะ กดค่ะ เลือก เลือกคุณชอบผู้ชายอายุเท่าไหร่ขึ้นไป ปั๊บ หกสิบขึ้นค่ะ บ่แม่นว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะ บ่กล้าเลือกดอกค่ะ ผู้ชายอายุยี่สิบสามสิบอะค่ะ เจ้าของเฒ่าแล้ว กดเข้าไปปั๊บ หกสิบ ผ่านคุณได้ทำสำเร็จว่าซั่น บาดนี้ทำสำเร็จแล้วเมื่อยแอแลค่ะ ไปกินยากินน้ำนอนค่ะ นอนตื่นขึ้นมา จับโทรศัพท์มาเบิ่งค่ะ โอ้ย คราวเดียวขึ้นคนสนใจบักหลายค่ะ เพราะว่าโปรไฟล์นี่ โอ้ย อัน อันย่านี่ก็ลงโปรไฟล์แบบว่า เลือกที่มันสวยอะนะคะ แล้วสิไปเลือกอันตอนนั้น ตอนที่อยู่เมืองไทยตอนยังไม่ได้แฟนนะคะ อันผอมก็ผอมเด้อค่ะ เฮ็ดงานเจ็ดเข่าเจ็ดออกเจ็ด ผอมก็ผอม ฝ้าก็เยอะเนาะ สิแม่นแบบว่า โอ้ย ก็บ่ได้ผู้หายถึงขนาดว่าอัน จนตับแตกหรอกค่ะ แต่ว่าก็ ก็ ก็หน้าตาดี อัน คือ คือดีส่วนที่เห็นนี่แหละเนาะ มันอั่น มันปิดบังกันบ่ได้หรอกเรื่องว่าหน้าตานี่เนาะค่ะ มันเห็นอยู่แล้วว่าเราหน้าตาดี อืม มันปิดบังบ่ได้ มันตั๋วบ่ได้เนาะ <laughs> พูดแล้ว <laughs> บาดนี้อัน ก็เลยอัน เลือกเลือก โอ้ย มีแต่คนมามักค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เป็นอี้เป็นอันดอก คุยหยังก็ตอบกลับไปกลับมา บ่ได้ บ่ได้ว่าพิเศษพิโสอิหยัง บ่ได้ไวปานฟ้าผ่าอันที่เขาเว้ากันนั่น อันเนื้อคู่อยู่ไหนนั่นเด้อค่ะ เด้อ มันก็บ่ทันมาเนาะ เนื้อคู่เจ้าของ บาดนี้ก็ปึ๊บปึ๊บก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มบ่เหงาเด้อค่ะเด้อ อันป่วยก็หายแล้วมดลูกก็ตัดแล้ว อืม อันเนื้องอกเนื้อหยังเนาะค่ะเนาะ คนอันคนป่วยเนาะค่ะ เฮาอั่นเฮามันป่วยหรือมันเป็นวัยของเฮาที่ป่วยก็บ่รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงมันก็ต้องทำใจเนาะค่ะเนาะ ทำใจกับสุขภาพเฮาแต่ว่าเฮาก็ถึงเฮาป่วยเฮาก็มีอิหยังแบบว่าอั่นกระชุ่มกระชวยหัวใจเข้ามาเนาะเฮาก็คิด คิดไปค่ะว่าอั่นพอเล่นแอปนี่มันคือกระชุ่มกระชวยแท้มันมีอิหยังให้อั่น ให้เบิ่งดีแท้ฝรั่งคือหลายแท้เฮาก็เลือกโอ้ยนี่ก็หล่อนั่นก็หล่ออันเบิ่งไปค่ะเบิ่งชโลมจิตใจเฮาไปเนาะค่ะผ่านไปได้สักระยะหนึ่งอัน มื้อนั้นน่ะอันเรื่องที่มันอันอันซุมื้อก็ก็ตัดไปเนาะค่ะนะมา มาเข้าเนื้อหาว่าเฮามันมื้อนั้นมันเป็นมื้ออิหยังเฮ็ดงานเหมือนเดิมค่ะหน้าที่เดิม กลับมาบ้าน เข้าซุมื้อล่ะค่ะแต่มื้อนั้นมันเป็นมื้อพิเศษเนาะมันมันบ่พิเศษจั่งใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน มันจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาจะบอกนะ เดี๋ยวยาสิบอกค่ะ มันพิเศษตรงกดเข้าไป พอเราเลิกงานเราก็ถึงบ้านเนาะเราทำอะไรเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็เข้าห้องตึ๊ดอ่าห้องส่วนตัวเราเนาะ นั่งลงทำอะไรเสร็จสรรพคุยกับลูกนิดหน่อยอ่ะ เข้ามาในห้อง มาเบิ่งโอ้ยฝรั่งมาชอบ ฝรั่งมาชอบยาเยอะค่ะ อัน วันละประมาณไม่ต่ำกว่าห้าคนค่ะแต่ว่าบ่เคยพ้อไผดอกค่ะอืมวันหนึ่งอ่ะมีคนมากดถูกใจอ่ะกับส่งข้อความอ่ะ อันรายละอ่ารายละเอียดอันแอปที่ฉันน่ะถ้าเกิดว่า ผู้ใดอันสนใจเป็นส่วนตัวก็อันค่อยอันถามไถ่มาเด้อค่ะเด้อมันแต่มันเป็นแอปอันโซเชียลหาคู่เฮานั่นแหละจริงๆแล้วอันเอ่ยปุ๊บมันสิรู้เลยบัด ตุ๊ดๆไปอัน มันมีข้อความเข้ามาค่ะจริงๆมันมีซุมื้อ Hi how are you จั่งซี้เฮาก็ตามมารยาทเนาะค่ะเนาะก็มักบ่มักเฮาก็ตอบไปว่า อัน I'm good and you เฮาก็ตอบไปของเฮาจั่งซี้ถามอันเขาถามเฮามาอั่นสำบายดีบ่เฮาก็ถามกลับตามมารยาทค่ะตามมารยาทนะคะมันมันการอะไรก็แล้วแต่เราเราเรา มารยาท เป็นมารยาทตอบกลับกันในในโซเชียลนะคะอืม แล้ว ทีนี้ ก็ ข้อความไปอันอัน รู้บ่ผู้ใด พี่น้องรู้บ่รู้ไหมใคร พ่อใหญ่จอนค่ะพ่อใหญ่จอน พ่อใหญ่จอน พ่อใหญ่จอนทักมาค่ะ แล้วก็ก็เลยตอบไปอิหยังถูกสเปกเมิดค่ะพ่อใหญ่จอนมาจากอเมริกาอายุหกสิบขึ้นค่ะ มีย่านี่โอ้ย อันเราทักตึกตึกทุกวันก็นอนมานี่ค่ะบ่ได้คุยหยังหลายเพราะว่ายังยังยังคุยกันในแอปอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปทำงานปกติเหมือนเดิมแล้วมีช่วงหนึ่งบางวันเราจะเหนื่อยเนาะ เหนื่อยเราก็ไม่ได้เข้าไปในแอปเราก็ทิ้งช่วงมาประมาณสามวันเนี่ยอยากกลับเข้าไปอีก กลับเข้าไป ป๊าด พืชหนึ่งค่ะหลายค่ะผู้ชายมากดหัวใจให้ค่ะ กดถึกใจไม่ย่าหลายค่ะ แต่ข้อความมีเข้ามาอยู่สองสามคนบ่สะดุดปานใดค่ะมันเป็นคำเดิมๆอัน อันไหนนั่นแหละอัน how how are you nice to meet you อิหยังตามภาษาพวกเฮาตอบกลับเขาก็ตอบเฮามาเนาะ บัดนี้ ไปอันไปพ้อพ่อใหญ่จอนค่ะเลาอั่น เลาได้ตอบเลาไปตอนมื้อนั้น ก็บ่ได้เข้าไปอีกสามมื้อเลาส่งมาทุกมื้อค่ะ แกแกแกส่งข้อความมาเวลาเดิม ทุกวันสามวันเราไม่ได้เข้าไป พอเราเข้าไปเรารีบตอบค่ะตอบเลยค่ะถามว่ามักหรือยังฝรั่งก็คือฝรั่งกันหมดเนาะค่ะบ่ได้ว่าพิเศษกับผู้ใด เฮาก็สิไปเว้ามันก็คือสิดัดจริตเกินไปนะคะว่าจะ ว่าอุ๊ยชอบแล้วฉันรู้แล้วว่าพ่อใหญ่จอนคือเนื้อคู่ฉันมันก็บ่แม่นค่ะมันบ่แม่นก็เลยรีบตอบเลาไปพอตอบเลากลับไปเนาะก็บอกว่าฉันเมื่อยฉันบ่ได้เข้ามาหลายมื้อแต่ว่าเลาก็คงรู้เพราะว่าการการเข้าไปในแอป มันจะมีเวลาบอกนะคะว่าว่าเราล็อกอินไป มากี่วันแล้วที่เราไม่ได้เข้าไปพอเราพูดความจริงไปปุ๊บว่าเราเหนื่อยเราไม่ได้เข้า เขาก็รู้ว่าเราไม่ได้โกหกเพราะเราไม่ได้เข้าไปจริงๆเราไม่ได้เข้าเลยก็ฝรั่งหรือว่าเราก็ ก็จะรู้ว่าเราไม่ได้เข้าเออ เราก็ตอบมาค่ะรั่วรั่วเลยค่ะรั่วบาดนี้เราก็คงคิดว่าโอ๊ยถ้าเกิดถ้าให้แม่ย่าเข้าแอปนี่คือสิ บ่ได้ท่าแม่ย่าบ่นเมื่อยหยังแต่มันเมื่อยอีหลีค่ะมินิแบร์ให้ให้ให้เราหลายอย่างให้ให้การงานที่มั่นคงให้เงินเดือนสูงกว่าที่อื่น ให้ความอดทนความเข้มแข็งเนาะให้ความเข้มแข็งกับเราให้ความมีระเบียบวินัยของเราบังคับเราจนบางทีมันก็ติดเป็นนิสัยนะคะบางทีตอนแรกเราก็มีบ้างเนาะเราไม่พออกพอใจบางทีบังคับเรากฎระเบียบแต่เราก็เข้าใจเขาเนาะว่า เราอยู่ภายใต้การ ควบคุมของเขาเราทำใจ แต่ก็ภูมิใจค่ะ ไม่ ผู้ใดที่ว่าจั่งใดแต่ว่ากะกะเมื่อยค่ะกะบอกเว้าคำเดียวว่าเฮ็ดงานโรงงานมันเมื่อยแต่กะภูมิอกภูมิใจเด้อค่ะยี่สิบกว่าปีในมินิแบร์เด้อค่ะ อ่านี่ก็ชมเขาหน่อยนะคะ อืม บัดนี้ก็เลยพ่อใหญ่จอนเราก็ทักมาเลยค่ะเราก็บอกว่า uh, do you have line do you have อ่า อันนี้ talk with you มันก็เราก็เว้าไปเนาะเฮาก็ภาษาอังกฤษตอนนั้นมันก็บ่ได้ บ่ได้เก่งขนาดนี้ดอกค่ะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่า ตอบเลาไปว่า อั่น ฉันน่ะมี LINE พอบอกว่ามี LINE แล้วเราก็ขอเลยค่ะ มียาก็ไม่สิสายอยู่ใยเนาะตุ๊ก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 ตึ้งตึ้งตึ้งให้เลาบาดนี้ พอว่าส่ง LINE ให้เลาน่ะค่ะ เราออกจากแอปเลยค่ะ ออกเลย เราเราเราออกปุ๊บบาดนี้เรา add LINE แม่ใหญ่ยาเลยทั้งๆที่เราบ่มี LINE เด้อค่ะมารู้ตอนหลังว่าเลาบ่มี LINE พอบอกว่าเรามี LINE เลาฟ้าววางโทรศัพท์ค่ะเลาโหลดมือถือเลาน่ะค่ะฝรั่งก็บ่ค่อยเล่น LINE กันเนาะค่ะ เลาฟ้าวโหลดแอปมี LINE มาเลยค่ะ เฉพาะอั่นแม่ใหญ่ยาเลย โอ้แม่ใหญ่ยา กูคืองามคักแท้กูพ่อใหญ่จอนฟ้าวหา LINE ให้ บาดนี้อั่น พอได้ LINE ปุ๊บเลาหายไปบ่เกินนั่นบ่ถึงสิบนาทีหรอกค่ะเลากลับมาอั่นเสียง LINE add เข้ามาแหมข้อยก็กดเข้าไปเบิ่งว้ายมันพ่อใหญ่อันนี้ตั่วนี่มันพ่อใหญ่อันที่คุยกับข้อยอยู่ในแอป อันหนวดเลาจั่งซี้แหมหัวเลาใส่หมวกจั่งซี้แหมอั่นข้อยแฮ่งสูนให้หมู่ข้อยอยู่แม่ใหญ่อั่นแสงเดือนน่ะเด้อค่ะ อั่นข้อยส่งรูปอั่นอั่นตอนอั่นอันนี้เว้าทีหลังเนาะแม่ใหญ่แสงเดือนนั่นตอนแต่มื้อนี้แล้วแม่ใหญ่แสงเดือนเลาบ่ทันรู้ดอกหมู่อยู่โรงงานนำกัน แล้วก็อั่นเห็นรูปอั่น ผู้บ่าวข้อยอั่นอยู่ในโทรศัพท์เลาทักข้อยมาว่าอั่น ใครน่ะหม่อม ทำไมเหมือนถั่วแระจังเอ้ยมาว่าอั่น พ่อใหญ่ข้อยคือถั่วแระเนาะค่ะอั่นอั่น เดือนบาดนี้มาอั่นพาพอได้ LINE แล้วมันเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังอั่น อั่น อี พี สองเด้อค่ะเด้ออั่นมื้อนี้สิ อั่นมันสิทุ่มหนึ่งแล้วสิไปย่างหมา อั่นมันสิค่ำมืดเนาะค่ะฝนมันก็ตกเดี๋ยวอั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปติดติดกันอั่นเรื่องฝรั่งให้ฟังว่าพ้อกับผัวฝรั่งอั่น จั่งใดล่ะก็เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเล่าเล่ารวบรัดเลยมันมันมันก็บ่คือเนาะค่ะเนาะมันก็คือสิตั๋วกัน เอาเป็นว่าอั่น พ้อกันอั่น อี พี สองเด้อค่ะว่าเรื่องราวมันสิเป็นไปจั่งใดมันสิเข้มข้นหรือมันสิให้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องหรือมันจะสร้างความบันเทิงหรือมันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพี่น้องมินิแบร์ยังไงหรือสาวไทยทุกคนหรือทั่วประทั่วประเทศว่า ว่ายังไงนะคะ มันอาจจะช่วยได้บ้างถ้าถ้าเพื่อนๆกำลังคุยกับฝรั่งอยู่ หรือว่ากำลังจะหาช่องทาง การถีบตัวเองหรือการดิ้นรนของเรา เราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ อือฮึมันเป็น มันเป็นความชอบความคิดอะไร อันพี่ยาก็สิมาแนะแนวให้ฟังมาแชร์ให้ประสบการณ์อัน อ่า เพื่อนๆพี่น้องมินิแบร์ทุกคนที่ว่าเป็นอยู่ทำงานอยู่นี้มินิแบร์ตอนนี้จะประสบปัญหาโควิด ก็ยาก็เป็นกำลังใจให้นะคะ และเราผู้เจ้าผ่านข่อยกับผ่านค่ะ แต่ว่าอันตอนนี้อันข่อยเป็นที่หนึ่งเด้อค่ะ ที่หนึ่งไม่ไหวเนี่ย จะเบิ่งหน้าข่อยแน่ข่อยเป็นที่หนึ่งบ่ไหวแล้ว อันพ้อกัน อี พี สองเด้อค่ะ เด้ออัน เดี๋ยวขอตัวไปอัน take care จิ๋วหลิวก่อนอัน เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ เด้ออัน อันว่ามันเป็นจั่งใดมันคืบคลานไปจั่งใดมันถึงขนาดใด แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าพวกเจ้าได้เป็นคือข่อยพวกเจ้าก็สิยิ้มข่อยก็มีความ ความอัน อันเขาเอิ้นอิหยังน้ออัน จดไว้ในไดอารี่เฮาอะเนาะเป็นความสุขเนาะค่ะเนาะอัน เข้ามาแล้วอ่ะ อย่าลืมอัน กดติดตาม กดซับตะไคร้ซับข่าให้ได้เด้อค่ะ ซับข่าซับตะไคร้ให้ได้เด้อค่ะ อันพอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอันช่องของอันอัน อันพี่ย่าหรือย่าอิหยังก็เอิ้นกันไปโลดค่ะ อันคนอันบ้านเฮาคนอันข่อยน่ะตอนนี้ข่อยเป็นอัน คนยโสธรคนอยุธยาเด้อค่ะข่อยก็เป็นคนอยุธยาเด้อเพราะข่อยอันมาอยู่อยุธยาอันโดนแล้ว อันอย่าลืมซับข่าซับตะไคร้ให้ข่อยแต่บ้านเกิดข่อยยโสธรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทางอีสานนั่นอันอันมาเบิ่งเบิ่งกันค่ะ มันอันบ่ได้อิหยังมากมายอันให้ความรู้กันเนาะค่ะเนาะอันมีหลากหลายอันสิเล่าสู่ฟังเด้อค่ะ อันอันนี้พบรักพ่อใหญ่จรได้จั่งใดอัน ต่อไปก็สิเป็นอันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้วีซ่าเฮ็ดอิหยังเสียอันถามเข้ามาได้เด้อค่ะ อัน อันไปเด้อค่ะ อันสวัสดีอันช่องของอันเฮากับอัน จากสาวโรงงานสู่อเมริกาซับข่าซับตะไคร้ให้เด้อค่ะเด้อ bye see you.